ล่างเด้อล่างบ่ต้องกลับบ่ต้องนี่บ่ต้องขึ้นบนมาอีหลีแหม
ขึ้นบนเลยบ่
บนมาเสยบ่พ่อ
มันก็มาล่างกับล่าง
โอ
อ๋
มันบ่ได้ออกอากาศ
อ
ครับ
คือว่า
ถ้าออกอากาศยามใดนี่คือว่าล่างหักขึ้นบน
เป็นจั่งใด เออ นั่นแหละ มันเป็นจั่งใดก็บอกว่า
เออ
เอาจังสี่ซะเอา
อยากให้ FC ถือคักๆก็ได้
อันคันบ่ออกอากาศนี่มันถึกแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เอาแบบบ่ออกซะหาให้ FC เห็น <laughs>
<laughs>
มันบ่ได้ออกเด้อพี่น้องเด้อก็แล้วแต่ไผสิเห็นเด้อ
เออ
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะคะ
แต่ว่าพ่อว่า4มาแน่นอนเลย
ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ
ว่าจะได้ก็พ่อ
4มาแน่นอนว่ะ
สี่มาแน่นอน
งวดนี้บ่
ผู้ใดเข้ามาชม
เออ
พ่อว่า
ในคลิปนี้นะครับก็ขอโชคดีโชคลาภนะครับเด้อ
พ่อบอกว่าสีมาแน่นอนนะคะ
เฮ็ดจั่งใดคือว่าจั่งซั้นพ่อ
สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
41
ในงวดวันที่ 1 เมษายน
47นี่
4147
2567 นะครับ
แต่ว่าเลขสูตรพ่อนี่มันมี
อืม
อยู่
พ่อเว้าดังๆจักหน่อยก็ได้เด้อ
เลขสูตรมัน6
ค่ะ
เอิ้น694 496นี่ล่ะ
ค่ะ อืม
มันมีสองชุด
694496
กับ 5 594 495
ค่ะ ค่ะ
ครับ
มันมีสองชุดนี่ เลขสามตัว
95 495
เพราะนั่นล่ะมันมีสองตัวนี่ล่ะ
ครับ
สองชุดนี่ล่ะ
เลขสูตรเนาะเลขสูตร
เลขสูตรแต่ว่า เลขไอ้ตามเขาไปเบิ่งเป็นมานี่มานี่ เพราะว่า
มันเข้ากันอยู่บ่พ่อ
คันบ่หนึ่ง คันบ่14ก็74
FC ว่าบ่ได้ยินแหมลงคลิปไปว่าแม่นไม่ได้ยินเสียง
บ่ เพราะว่า มันยามคืนเนาะมัน
ค่ะ
ก็บ่ได้เว้าแรง
ให้พ่อเว้าดัง
พ่อก็บ่แม่นมักคนอยากเว้าแรงปาน
จักหน่อย
เว้าแฮงเนาะครับ
ใด
พ่อก็สิเสียงคอยจักหน่อยเด้อพี่น้องค่ะ
พ่อเสียงเต็มที่แล้วพ่อว่า
อ่ะสิขยับให้เข้า
นั่นล่ะ
เว้าแบบนี้ละพ่อว่า
ใกล้
เออ
ขยับให้ใกล้สุดแล้วพี่น้องค่ะเนาะเจต่างดังกว่า
แต่ว่าอันเลขแต่ว่ามันสิเป็นเลขล่างเลขบนบ่อั่นฟันธงให้ดอก เพราะว่าพ่อเว้าล่างมันออกบนแหม
ครับ
ทุกทีแหม
โอ้ถ้าบอกว่าฟันธงว่าล่างนี่มันสิบ่ออก
ค่ะ
เออแต่ว่าคันยามบ่บอกทั้งอัน
บนเลยแม่นบ่ครับ
ออกอากาศมันมักตรงๆอยู่เดะ
ออกดีบ่
อ๋อสั้นให้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
เออ
ไว้ผมว่า
เนาะ
คันออกอากาศไป
กัน
กันไว้
ปุ๊บนี่คันว่าล่างมันเป็นบนกันว่าบนเป็นล่างอยู่
ไว้
แม่นครับกันไว้เนาะให้
พ่อว่าเอ้า
FC กันไว้นะครับ
มันคือเป็นจั่งซี้จั่งว่า เพิ่นบอกนำบ้านเขาหั่นว่าล่างเด้อล่างบ่ต้องกลับบ่ต้องนี่บ่ต้องขึ้นบนมาอีหลีแหม
ขึ้นบนเลยบ่
บนมาเสยบ่พ่อ
มันก็มาล่างกับล่าง
อ๋อ
อ๋อ
มันบ่ได้ออกอากาศคือว่า
ครับ ถ้าออกอากาศยามใดนี่คือว่าล่างหักขึ้นบน
เป็นจั่งใด เออ นั่นแหละ มันเป็นจั่งใดก็บอกว่า
เออ
เอาจังสี่ซะเอา
อยากให้ FC ถือคักๆก็ได้
อันคันบ่ออกอากาศนี่มันถึกแม่นบ่ค่ะ
แม่น
เอาแบบบ่ออกซะหาให้ FC เห็น <laughs> มันบ่ได้ออกเด้อพี่น้องเด้อก็แล้วแต่ไผสิเห็นเด้อ
<laughs> เออ
14กับ 74นี่ล่ะเพราะว่ามื้อนั้นพ่อเบิ่งอยู่น่ะ
นะคะ ค่ะ
พ่อเบิ่งอยู่ไอ้ พญานาค
ครับ
อื
พ่อมาคืนเบิ่งแล้วหนึ่งน่ะมัน
ม
เพราะว่ามันมีหางน้อยเดียวมันก็เป็นเกล็ดได้ไหม
อืม
บางทีมันมืดทั้งมืดทั้งนี่ไหม
มันแวกเข้ามาสิบ่ค่ะ
ครับ
แม่น
14กับ74
แม่น
จะเป็น14หรือ 74
14 74
มันเป็นลักษณะนั้นเด้
ค่ะ
มือเบิ่งมือ แต่ว่าเลขสูตรพ่อน่ะมันมีอยู่เอาจั่งซี้ก็ได้เอาอัน594แล้วก็
594
แล้วก็อิหยังก็อันพ่อบอกไป6
หกเอ้ย469
496
496
496อันนี้เอา
564กับ496
นี่ก็496 ก็อัน45
ค่ะ
495จั่งซี้ก็ได้
อืม
มันมีอยู่สองสูตรมันมีสองสูตรนี่ล่ะ
95 96 แม่นบ่พ่อ
ค่ะ
95 96
แม่น
ขึ้นแต้มลงแต้มพ่อ
แต่ว่า
ขึ้นแต้มลงแต้ม
พ่อมักสี่เนาะพ่ออยากให้จับไป สูตร64 54 94ซี้
ครับ
ถ้าสองตัวนะ
ค่ะ อืม
54 64 94นี่ไหม
54 64 94
พ่อมักชอบมักสี่อยู่
คือเลขสามตัวนี้ละแม่นบ่ครับ
แม่นสูตรถ้าเลขสูตรมันสิเข้ากันกับเลขกันไปเห็นอยู่พญานาคเลยไหม
เลขสูตรของพ่อที่นั่นมาน่ะ อ๋อครับ
อืม
ถ้ามันถ้าเทียดสี่มันลงล่างนำขึ้น
มันตรงกันเลยบ่ค่ะ
ว่าง่ายๆคือให้เด่น4ไว้แม่นบ่ครับเดี๋ยวนี้
บนนำใช่ไหม เรียนสี่ไว้
พ่อครับ
โอ้เด่นซีว่าท่านได้อยู่เอาได้นะพ่ออุดมนี่แหละพี่น้อง
เออเด่น4เพิ่งมาเด้นี่เนาะ
อืม แมนส่วนมาก
ไปหลายๆเจ้าก็ยังบ่มีนะ
มีแต่หนึ่งมีแต่เจ็ดมีแต่เก้า
มีแต่ 1มีแต่ 7 9เด่น4 นี่เพิ่ง
แต่ว่าพ่อ
ค่ะ
มั่นใจหลายเดะ
ครับ มั่นใจ
คือกันกับงวดก่อนงวดที่แล้วนี่มันก็ได้สองบ่
ครับ
ค่ะ
พ่อก็แต่ว่า
มั่นใจ
คันสิจับคันแม่นมื้อนั้นคันจับอัน2662มันถูกเลยเดะ
อืม
พ่อเลยจับให้คู่เดียวว่า772มันก็2772แล้วแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
บัดนี้6 972ก็2772แต่ว่าตัวไอ้มันออกนั่นมันเป็นหยังจังพ่อบ่จับมันเป็นหยังจังออกนะ นี่ล่ะไอ้
26
FC ต้องเบิ่งจุดนี้
ครับผม
ถ้าตัวจับนั่น มันสิเด่นโพดบ่ มันจั่งใดมันจั่งบ่ออกให้เรา
อืม
เพราะว่ามันก็ออกได้ออกอากาศออก YouTube เนาะมันก็ เห็นส่วนหลายนะ
เห็นทั่วเนาะ เห็นซัวสุกคนนะคะท่านผู้ชม
บาดนี้มันเลยสิบังไว้แหน่ก็คือ FC กันผู้เพิ่น มีโชคมีหยังเพิ่นก็สิจับถือๆแม่นบ่ล่ะ
อื
ครับ
ม
เป็นจั่งซั้นคันเราสิให้ออกตัวนั้นกลับตัวนี้ให้ซุตัว
เป๊ะๆอาจจะบ่นั่นบ่
มันก็เป็นหลายตัวโพด
แม่นบ่ อ
บางทีเราอือกไปมันก็ให้ส่ำนั้นมันก็ถูกเลยก็มีแหม
ม
ครับ
อ่ะคันคนมีดวงก็สิถือคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
งวดนี้อย่าบังเด้อพ่อ
อ่ะ
<laughs> บอกเพิ่นแหน่เจ้าที่เจ้าทาง
เอาบอกตัวเลขไหม
แต่ว่า
อย่าบังแหน่
เนี่ยพ่อ
พ่อจับให้กัน
งวดนี้สรุปว่า
สูต รสามตัวน่ะเอาเป็น54หรือ45ก็ได้
อันนี้เป็นชุดบนล่างเลยเหรอพ่อ
แล้วก็ 64 46นี่ก็ได้
ครับ
หรือ94 49จั่งซี้ก็ได้
อ๋อ
สามชุดนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
แม่น
ค่ะ
5445แม่นบ่พ่อ
แม่น อันสามชุดนั่น หรือบางทีมันมานำกันเกิดเป็นโต๊ดไปจังซี่ก็มีคือกันมันทั่วไป มันก็
อืม
เนี่ย
เกือบเด้นี่ก็
หมุนเอาเนาะค่ะเนาะ
หมุน
มันต้องหมุน
962งวดบางหนึ่งน่ะ
962โอ้ย
แต่ว่า
มันออก
ถ้าแมนปีนหก
จะเป็นไดเนาะ
626
ลงมากับเข่าสามโต
บุญธรรม หน้าที่เขาสิจับเด้
ออก 626
ครับ
เนาะพี่น้อง
2662 มันแค่จับแค่สองคู่แหม
ครับเสียดายเนาะพ่อเนาะบ่ได้จับเนาะ
<laughs>
อืม
มันจับอีกมันก็สี่คู่หนึ่งเด้
แม่นครับ
แต่ว่ามันจะเป็นจังไดมัน
ค่ะ
<laughs> ย้านถือคักโพดบ่จังว่า
<laughs> อย่ามันตรงโพดบ่
<laughs> ย้านตรงคักโพดบ่เด้
อีกชุดหนึ่งเป็น9449พ่อ
แม่น
9449มีอยู่สามหางเนาะพ่อเนาะ
แม่นแต่ว่าไอ้
อันนี้เป็นเลขสามหางเนาะ
เลขไอ้นั่นน่ะ พ่ออยากให้เป็น4เป็น1474จังซี้ เลข
อืม
1474 เลขพญานาค
อยู่พญานาคอะแม่น
อันนั้นมันเลขพญานาค
เนาะที่เขาไปเมื่อคืนนั่นคืนก่อนน่ะ
แต่ว่าอันนี้มันเลข
แม่น
เป็น 14
ไอ้สูตรคำนวณพี่น้อง
14กับ74อันนี้
มันเข้ากันเด้บ่ตัวนั้นบ่แม่นพ่อไป
เอาตัวนั่นละเอานี่ละ
ว่ามักเลขตัวนี้สิไปคือตัวนี้
จับใส่ตัวนั้นบ่แม่น
บ่แม่นเดะมันไปเห็นจั่งซั้นเลย
ครับ เห็นเป็น14 74
มันเห็นเป็น14หรือ74นั่นเด้
ครับ พอเห็นนะครับ พอเห็นเป็น14กับ74นะครับ มือไป
นั่นล่ะ
ขอโชคกับ
เบิ่งเลขขอโชค
ไปขอโชคน่ะ
พญานาค
พญานาค จอมปลวกพญานาคเนาะ
พระยามุรินรณีเทวี
ไป ทำพิธีจั่งซั้นพ่อสิบ่กล้าดอกบางทีเขาเทียบพ่อเว้าไปแล้ว
ย่านมันเต่งเพิ่นบ่พ่อ
ว่านี่เกิดเราเฮ็ดบ่ได้แหม
โอ
มันสิ้แพ้เรานะ
ครับ
เพราะว่าพ่อก็
เฮาก็ระวังเจ้าของเนาะค่ะเนาะ
คาเทียมันก็ หลงๆลืมๆเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เราเฮ็ดบ่ได้คือเราว่านี่มันสิผิดเราเดะ
อืม เฮาอย่
แม่น
แต่ว่า
าไปเว้าไปลั่นหยังเนาะ
ถ้าแต่เก่า เราก็ไปขอธรรมดาเพิ่นก็ให้อยู่แหม
ครับ
อืมค่ะ
บ่จำเป็นที่ไป ขึ้นทำ มันเป็นคือจั่งเราสำแดงเอาซื่อๆมันก็เฮ็ดมันก็เกิน
อืม แต่ว่าเฮาเคยได้จาก
โพดก็บ่เป็นน่าเชื่อเดะ
ครับ
ธรรมดาเนาะพ่อเนาะเคยได้แบบธรรมดา
พ่อเคยได้ธรรมดา
ขอแบบธรรมดานี่ละว่าไง
เพิ่นสิ
คิด
จุดธูป
เมตตาก็ได้แบบ
ให้ว่าคิด
ไม่อย่างธรรมดา
ธรรมดา
ว่าเว้าในใจเรา
ครับ
ค่ะ
คือเราขอโอ๊ยให้ได้โชคได้หมานไปเป็น มันใช้หนี้ใช้สินแหน่จั่งซี้
ค่ะ
ครับผม
บางที ผู้เขาให้เรามานั่นเขาก็บ่อยากให้คือกันเดะ
อืม
เราก็ต้องจมปากจมคอเราธรรมดา
จมเอาเนาะขอเอา
ครับ
นะคะ
การ หาขอเลขเห็นออกอากาศจั่งคนออกอากาศหลายๆ
ค่ะ
ทำพิธีคักก็บ่เห็นได้ก็มีเด้อล่ะเฮ็ดคักๆก็ได้
ค่ะ
แม่นครับ
นั่นล่ะพ่อก็เลยว่า
เดี๋ยวให้เบิ่งตัวเลขของพ่ออุดม
มัน
จะเป็นตัวเลขของพ่ออุดมนะคะ
เฮ็ดเกินเสียหลายก็บ่
มันบ่
ท่านผู้ชม
ดี
เอาธรรมดาครับ
ขอธรรมดาเพราะว่า
ธูปเทียนจุด
ครับ
เราเฮ็ดบ่ได้เราก็สิบ่ได้
ธรรมดา ครับ
ผิดอิหยังเพิ่นนะ
แม่น
ค่ะ
พ่อสามชุดนี้วงกลมตัวใดพ่อ
พ่ออยากให้วงกลมไอ้ 46
ตัวเน้นนะคะ 46
46กับ45
46 45นะครับพ่อเน้นเนาะ
แสดงว่า
อ่ะพ่อถือไว้
เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะ
นะครับเนาะ
มาเบิ่งเลขไอ้ของพ่อเนาะ
ให้คุณพ่อตรวจสอบก่อนนะครับ
โอเคค่ะ ชัดแล้วค่ะ
เนาะ
อ่ะท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดว่าบ่ชัดเด้อให้เบิ่งดีๆ เด้อคอมเมนต์มานำนะคะว่า
เน้น 45 46
ชัดหรือเปล่านะคะ
นะครับ งวดประจำวันที่1เมษายน 2567 นะครับพ่ออุดมนะครับ
เด่นซี
เด่น4
ค่ะ
45 46นี่คือเน้นนะครับ เน้นไว้เลยนะครับพ่ออุดมว่า
ค่ะ ส่วนตัวรอง
49นะครับ
49นี่ล่ะ
หากให้กลับเนาะพ่อเนาะ
หรือตัวกลับนี่ก็
ให้กลับไปกลับมาแม่นบ่ครับ
อย่าลืมกันไว้
มันก็บ่แน่เด้มัน
เนาะแม่นมันต้องกลับแหละผมว่า
กันไว้เนาะพ่อเนาะ
กันชูจุดเจียวพ่อมั่นใจมีความฝันน้ำมันเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
พ่อให้คันว่า0กับ01 04 03 02บ่ได้กลับเด้
อ๋อ
แต่งวดนี้
ตามปกติบ่ได้กลับ
แม่นแต่ว่างวดนี้มันเห็นงวดที่แล้วไปแล้วนะมันเฮาก็ได้กลับ
ครับ
ค่ะ
อยู่
โอเคเนาะ
คันมีความฝันความฝันมันกับบางทีมันก็บ่ได้มาฝันมาทุกงวดเด้เนาะ
ครับ